สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Drama Mentor ดูหนังดูละครย้อนดูคนพอดแคสต์พอดแคสต์ที่คนคุยสบายหัว และคนฟังยังคงสบายใจเช่นเคยค่ะ
ค่ะ
วันนี้ยังคงอยู่กับ
ฝนอาทรี วณิชตระกูลค่ะ
และตูมตามณัฐกรถาวรชาติค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะยินดีมากที่จะพูดถึงหนังที่ต้องใช้คำว่าชื่นชอบอีกหนึ่งเรื่อง นั่นก็คือเรื่อง
อ่า อ่า The Pursuit of Happiness ค่ะ
อ่าเป็นหนังที่ถูกสร้างขึ้นและจัดฉายในปี
สองพันหก ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ่าค่อนข้างเก่านิดนึงนะคะ แต่ว่าเป็นหนังดีมากเลย
ใช่ใช่ใช่เป็นหนังที่ ขอใช้คำว่าดูแล้วก็อิ่มเอมเปรมใจ
ใช่ใช่
นำแสดงโดย
วิลสมิธค่ะ
แล้วก็ลูกชายของเขา
แล้วก็เอามีลูกชายจริงๆ ซึ่งตอนนั้นก็เด็กอะนะ แต่ตอนนี้ก็โตเป็นหนุ่มแล้วค่ะ
เจเดนสมิธค่ะ
ใช่
อ่ะ ยังไงดีเราจะว่ากันเรื่องอะไรดีไหนๆก็ไหนๆละ
อ่า พล็อตเล็กน้อยนะคะ
เล็กน้อย
มันก็เป็นเรื่องของคนที่ ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากอะค่ะ
ค่ะ
เหมือนถึงคราวอับจนทุกอย่างแย่หมดหมดเนื้อหมดตัวอะไรอย่างเงี้ยเมียก็ทิ้ง แล้วก็ต้องแบบต้องดูแลลูกชายคนเดียวเป็นเด็กเล็กๆอย่างเงี้ย ก็แบบปากกัดตีนถีบมากๆที่จะเอาตัวรอดไปในแต่ละวันนะคะ
อืม
แล้วก็ค้นพบทางสว่างว่าโอเคนะถ้าเผื่อว่าอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะน่าจะต้องไปเป็น
อืม
ขายหุ้น
อ่าทำอาชีพที่
จะแบบเป็นนายหน้าขายหุ้นอะไรอย่างนี้ลองเปลี่ยนอาชีพดู
อือหือ
ลองดูนะคะก็ก็ภาคเพียรที่จะมันก็มีเป็นแบบว่าให้เข้าไปอบรมอะค่ะ เพื่อที่จะคัดเลือกเอาเอาคนที่อบรมแล้วเนี่ยแต่ว่าเลือกคนที่ดีที่สุดหนึ่งคนให้ได้ทำงานจริงแล้วระหว่างนั้นไม่มีเงินเดือนอะไรให้อะไรเงี้ย
อือหือ
ตัวละครก็บากบั่นเพราะว่ามองเห็นว่าอันนี้เป็นหนทางที่จะ ได้เปลี่ยนชีวิตอะค่ะ
อืม
อืมก็เขาก็เขาก็ใช้ชีวิตยากกว่าคนอื่นที่มาอบรมด้วยกันน่ะคือแบบเหมือนต้องทำงานอื่นเลี้ยงตัวไปด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าอันนี้ไม่มีเงินให้ใช่ไหมแล้วก็ต้องดูแลลูกไปด้วยนู่นนี่นั่นจนแต่ในที่สุดอะตัวละครก็ประสบความสำเร็จ
อืม เกินกว่าคำว่าดิ้นรนเนาะ
ใช่แล้วก็เรื่องเนี้ยอ๋อแถมนิดนึงเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะคะ
ค่ะ
อิงมาจากเรื่องจริงชีวิตจริงของมหาเศรษฐีอเมริกัน
อ่า
คนหนึ่ง ชื่ออะไรนะจำได้ไหม
กำลังมองหาอีกรอบเหมือนกันค่ะ
เอ่อ
คริสการ์เดน
เอ่อ
ไม่ใช่
คริสการ์เนอร์ ใช่ป่ะ
อาการเนอร์ค่ะ
โอเคก็เป็นแบบเป็นชีวิตเสี้ยวหนึ่งของของคริสการ์เนอร์ในยุค
ถูก
eighties อะค่ะที่เขาแบบยังเป็น homeless อยู่เลย อย่างเงี้ยแล้วก็ก็ก็ต่อสู้แบบสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาจนเป็นมหาเศรษฐีคนหนึ่ง
อืม ค่ะ
ก็เอาเอาเค้าโครงมาจากชีวิตจริงอันนี้
แสนจะแบบว่า ทรหดอดทนเนาะได้พลังชีวิตมากซึ่งจากเรื่องนี้ค่ะที่ฟังดูเนี่ยเอ่อมันก็เหมือนกำลังจะบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเนาะ
อืม
แล้วไม่มีทุกอย่างที่ได้มาง่าย
ใช่ค่ะ พอยที่ดีมากคือเราเห็นว่าคนนี้ต้นทุนชีวิตต่ำมากเลยอะ
ๆอืม
อ่าเขามีอยู่อย่างเดียวคือมีการศึกษา
อ่า
พอสมควรแต่ว่าไม่มีเงินไม่มีโอกาสไม่มีอะไรเลยอะแล้วก็เออเหมือนกับโชคร้ายไปหมดอะ
อืม
ใช่ไหมแต่ว่าที่อย่างที่ตามว่าเลยว่าคือการที่คนเราจะประสบความสำเร็จได้อะเขาพยายามมากกว่าคนอื่นมากๆอะค่ะ
จริง
มาก
จริงแล้วพอมาสะท้อนปัจจุบันเนี้ยเราตกตะกอนได้ว่าเดี๋ยวนี้มันมีมันมีเอ่อโรคยอดฮิตเกิดขึ้นก็คือไม่อยากทำอะไรแต่อยากรวยเลย
ใช่
ไม่อยากสู้แล้วแต่อยากได้เลย
อาอยากใช่อยากได้อะไรมาง่ายๆ
อยากสำเร็จเลย
คิด อ่าคิดว่าอะไรได้มาง่ายๆอะค่ะอุปสรรคนิดนึงก็ไม่ไหวแล้วท้อหรือว่าแบบ
อืม
ไม่เอาได้ไหมอะทำไมแบบเราก็มีความคิดแบบนี้ด้วยนะเออขอเติม
อืม
คนรุ่นก่อนนะสบายเนาะเหมือนแบบ คนยังน้อย
ต่อสู้น้อยก็เลยสำเร็จก่อนเนี่ยเหรอ
เคยเห็นไหมเออคนยังน้อยแบบหมายถึงว่าประชากรไม่เยอะอะค่ะเพราะฉะนั้นโอกาสในการประสบความสำเร็จมากกว่าชีวิตไม่ได้ยากเหมือนทุกวันนี้การแข่งขันน้อยกว่า
ค่ะ ไม่จริงอ่ะ
มันไม่จริง
โอ้
ใช่ในฐานะที่ผ่านมาเกินครึ่งชีวิตแล้วอะก็เห็นว่าในแต่ละยุคสมัยอะมันมีปัจจัยที่แตกต่างกันมันมีความยากลำบากที่แตกต่างกัน
ใช
จะมาบอ่กว่าของตัวเองแบบหนักหนาสาหัสกว่าคนรุ่นเก่าอะมันไม่ใช่
ใช่
อืม
แล้วในขณะเดียวกันก็แอบแบบว่าแอบสะเทือนใจกับคำว่าแบบว่าเออ มีอะไรที่ทำแล้วสำเร็จเลยได้ไหมอ่ะแบบไม่มีแบบทุกอย่างดู shortcut ไปหมดอ่ะ
ใช่มันไม่มีค่ะมันอาจจะเป็นว่าเขาอาจจะได้อะไรมาง่ายๆไง
ไม่มี หรือในขณะเดียวกันสังคมปัจจุบันมันก็กลายเป็นกับดักที่ทำให้คน ยอมแพ้อะไรง่ายๆเหมือนกัน
ใช่
เนาะเหมือนแบบเรา
ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนอยากโทรศัพท์ทีอาจจะต้องแบบเดินออกไปหน้าบ้านหยอดตู้โทรศัพท์พอความสะดวกสบายมันง่ายขึ้นเราก็
อืม
คลิกเดียวเราก็ได้ในมือถือแล้วว่า
ใช่ใช่ก็เสพติดความสบายนั้นนะก็รู้สึกว่าเอออะไรมันก็ง่ายง่ายไปหมดเงี้ยค่ะมันก็ติดนะ
พลิกฝ่ามือเนาะ โอ้
มันก็ชินคืออะไรแบบนี้มันก็หล่อหลอมให้ความอดทนความแบบ พยายามของคนมันก็ต่ำลง
จริง
เนาะ
ให้กำลังใจดีกว่ากับใครที่กำลังสู้ไหม
มันก็เป็นดาบสองคมนะคะใช่ อ๋อมีอีกประเด็นหนึ่งที่อยากพูดถึงเลยว่าที่คนอาจจะมองข้ามนะสำหรับเรื่องนี้คนก็จะไปโฟกัสที่ตัวละคร
ค่ะ
อ่าที่วิลสมิธเล่นอันเนี้ยกับลูกชายใช่ไหมคะซึ่งน่ารักมากเลยเนี่ยพ่อลูกเนี่ยแล้วก็แบบอ่าเพราะว่ารู้ว่าอันนี้เป็นชีวิตจริงของมหาเศรษฐีที่ว่านี้นะคะแต่ว่าอยากจะไม่อยากให้มองข้ามตัวคนที่ให้โอกาส
ค่ะ ค่ะ อ่า
เขาใช่ปะมีมหาเศรษฐีคนหนึ่งในเรื่องอะที่แบบที่ที่หยิบยื่นโอกาสให้ตัวละครเอกของเรา
ค่ะ
อืมอาจจะไม่ได้ให้มากกว่าคนอื่นแต่ว่าโอเคตอบรับให้เข้ามาอบรมได้แต่ว่าสู้เองนะ
อ่าใช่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 
อ่าไม่ได้ช่วยจนแบบสุดทางอะเพราะว่าเธอก็ต้องพยายามเองแต่ว่าอันเนี้ยมันชี้ให้เห็นว่าการให้โอกาสคนนะสำคัญนะคือบางคนนะนะคะรู้สึกไหมว่า การที่เขาขาดโอกาสหรือเขาแบบด้อยโอกาสมันทำให้เขาไปไม่ถึงอ่ะเขาเข้าไม่ถึง
อ่า
หนทางที่เขาจะมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้ค่ะ
เขาอาจจะไม่รู้ว่าเขาจะสตาร์ตตรงไหนเลยตั้งแต่แรก
ใช่หรือว่าหรือว่ารู้แต่ว่าไม่มีใครหยิบยื่นโอกาสนั้นมันก็ลำบากเหมือนกันสำหรับคนที่ไม่มีเส้นไม่มีสายหรือว่าแบบไม่รู้จะเข้าทางไหนอะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยคือถ้า ดังนั้นถึงจะบอกว่าการหยิบยื่นโอกาสให้กันนะมันสำคัญ
อืม
มันเป็นจุดตั้งต้นให้ชีวิตหนึ่งดีขึ้นมาได้อะพลิกชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่แต่ในขณะเดียวกันถ้ามองว่าคนที่จะได้รับโอกาส
อืม
ที่ดีที่สุดเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่ต้องพร้อมที่สุดเหมือนกัน
ใช่
คือหมายความว่าคุณอาจจะต้องพร้อมใช้คุณอาจจะต้อง
ใช่ค่ะ
พัฒนาตัวเองมาให้คุณสามารถบริหารโอกาสได้อย่างดีที่สุดเหมือนกัน
ใช่แน่นอนเลยเนี่ยตามพูดแบบนี้ทำให้นึกถึงคำพูดของอธิการบดีมหาวิทยาลัยหนึ่งที่เคยทำงานนะคะ อ่า คือเวลาแบบไปฟังไปฟังเวลามีงานหรือว่างานรับปริญญาหรืออะไรก็ตามเนี้ยเวลาฟัง
ค่ะ
ท่านอธิการคนนี้พูดอะค่ะจะได้ข้อคิดอันเนี้ยแบบท่านมักจะย้ำบ่อยๆเลยนะเรื่องว่าเอ่อเราต้องแบบทำตัวให้พร้อมเสมอ เหมือนเป็นมีดที่ลับแหลมคมไว้เสมอเพราะเราไม่รู้ว่าโอกาสอะจะมาถึงเราเมื่อไหร่
อืม อ่าฮะ
ถ้าเผื่อว่าเราไม่พร้อมแล้วโอกาสมาเราก็จะเสียโอกาสนั้นไปโดยที่แบบเราก็นั่งเจ็บใจตัวเองว่าก็เพราะว่าฉันทำไม่ได้ไงตอนนี้ฉันยังไม่พร้อมเลยอะแต่ว่าโอกาสมันผ่านไปแล้วอะค่ะ
อ๋อ
เช่นสมมุตินะคะสมมุติง่ายๆว่าอ่าโอเคเราเรามีความพร้อมเรื่องภาษา
อ่าฮะ
เราสอบอะไรสักอย่างเตรียมเอาไว้เพื่อที่ว่าพอทุนมาปุ๊บเราก็สามารถแบบ
ยื่นคะแนนได้เลย
เอ่อยื่นคะแนนหรือไปรับทุนได้เลยอย่างเงี้ย อืมแต่ว่าถ้าเผื่อภาษาเรายังไม่ได้เริ่มต้นเลยอะยังคงภาษาไม่ดีอยู่อย่างนั้นนะเราก็ไม่เรียนสักทีอะแต่มีความฝันว่าอยากไปเมืองนอกอยากได้ทุนไปอย่างเงี้ย
อืม ก็คงจะไม่ได
มันก็ไม่ได้ไง้คะมันก็ต้องมันก็ต้องหาเวลาไปเรียนอะหาเวลาไปทำให้ตัวเองพร้อมที่ถึงพอเวลาทุนมาปุ๊บเขาให้เราจะได้มีโอกาสไปสมัครกับเขา
เนาะเพราะว่ามันไม่ใช่
แบบเนี้ย
หนูอะมักจะคิดว่าคือหลายคนอะบอกว่าโอ้คนที่ได้โอกาสกับคนที่แบบว่าได้เออได้โอกาสแบบเนี้ยเป็นคนที่โชคดี
ใช่
แต่ว่าคนโชคดีอะมันคือโอกาสกับฝีมือมาเจอกันพอดีนะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
เนาะ
คือเขาก็ต้องทำตัวเองด้วยนะมันไม่ไม่ใช่หวังพึ่งโชคหรือพระพรหมลิขิตอะไรใช่ไหม
เนาะ
ก็ต้องแบบทำตัวเองให้พร้อมอย่างที่ว่านี่แหละแบบรับมีดของตัวเองไว้ให้คมเสมอบางทีมันต้อง
อืม
ลงทุนลงแรงมากกว่าคนอื่นในเวลาที่มัน
เท่ากันอะยี่สิบสี่ชั่วโมง
อาจจะมองไม่เห็นนะใช่อาจจะมองไม่เห็นว่าอันนี้ทำไปแล้วได้อะไรคนอื่นไปเที่ยวเล่นไปคาเฟ่ไปนอนแต่มีเวลานอนมากกว่าอะไรเงี้ย อันนี้ทำไปทำไมก็ไม่รู้ทำไมต้องอดหลับอดนอนแบบไปเรียนนู่นนี่เพื่ออะไรมันไม่รู้มีอนาคตหรือเปล่าหรือว่าอันนี้จะได้ต่อยอดไปไหนแต่เขาก็ทำไงคะ
อืม อ่ะใช
เอ่อมันคือคนที่ทำตัวให้พร้อมเพื่อโอกาสมาแล้วจะคว้า
อืม
อันเนี้ย มันเห็นนะว่าเออมันตัวละครทำใช่ไหมแล้วก็มันก็มีคนให้โอกาสเขาจริงๆอ่ะ
เป็นกำลังใจให้กับโลกที่ง่ายขึ้นและอาจจะเหนื่อยขึ้นในเวลาเดียวกัน
ค่ะ
ในขณะเดียวกันก็เป็นกำลังใจให้กับใครที่กำลังท้อแท้นะคะว่าคุณก็อาจจะเป็นอีกคนหนึ่งที่โอกาสกำลังมองหาทำตัวให้พร้อมอย่าเพิ่งหมดหวัง
อือฮึ
เออเพราะว่าตอนนี้แบบว่ามีการหมดหวังกันอยู่เรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
ดังนั้นไม่ว่าจะมีหวังหรือหมดหวังยังไงก็แล้วแต่ลองมาฟังคลิปนี้ถ้าใครได้ฟังแล้วก็ฝากแชร์ไปด้วยจะเป็นกำลังใจอย่างมากพิมพ์เข้ามาคุยกันได้กับพวกเรานะคะ
ใช่ ค่ะ
เรายังคงอยู่กับคุณอีกทั้งหกช่องทางค่ะ Google Podcast Spotify Anchor Instagram Facebook Fanpage และ YouTube ค่ะ
YouTube ค่ะใช่แล้ว
พูดสลับกันไปบ้างไม่ต้องตกใจนะคะคุณเปิดเจออันไหนฟังอันนั้นคุณอยากแชร์อันไหนแชร์อีกอันได้ด้วย
ใช่ จริงๆคือเรานึกอันไหนออกก่อนเราก็พูดก่อน
ใช่ ต้องบอกว่าในขณะเดียวกันแล้วเราก็มานะเหมือนกันเพราะว่าเราเชื่อว่าเนี่ยเราฟังเราพูดไปเนี่ยเราก็หวังว่าจะตรงใจแล้วก็ผู้คนจะชอบเราชอบในสิ่งที่เราสนใจเหมือนเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ยังไงฝากไว้พบกันใหม่ในคราวหน้าวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ